คำเตือน รายการอาจจะมีคำหยาบบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ
เอเวสเปิดรายการ
โอ้ยกูขี้เกียจเปิดจำไม่ได้
อะไรเปิดแล้วเนี่ยเออครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CDM Cat Game นี้นะครับผม ตอนนี้
เฮ้ย
เอ้ยพบกับผมไปโค้ดเจฟเฟอร์นะครับแล้วก็มีใครอีกนะ ใครเนี่ย
ยศเต่าบี ด็อกซัดเก็บมือ ยิงมันเลยยิงมัน ไม่ได้
แล้วพี่เนื้อเพลงนะครับ
เย
เฮ้ย้ ระวังระวัง
เสียงไม่เสียวๆนี้มีคนเดียวครับ
คราวนี้ผมไม่ใช่แบบเดิมนะไม่เอานะร้องไห้นะ
<laughs> นี่ครั้งที่ 5แล้วนะครับแหม
เดี๋ยว พระแสงบอกปืนยิงไม่โดนหรอก ตายแน่มึง ยืนนิ่งก่อน
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยยืนออกกันเฮ้ย
มาครับไอ้
ไปละ
ไอ้นั่นเป็นอันใด
โอ้จะพูดอะไรกันเนี่ย
กล้วยบดฮะเท่าไหร่มึงจะมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหดูมันพ่นพิษใส่เลย เฮ้ยพระแสงบอกปืนยิงมันยิง
อะไรนะคำพูดตอนนั้นน่ะอะไรนะจำไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ไปก่อนไปอะไรนะ
เจาะตรงนี้เลยไอ้
พระแสงบอกปืนยิงมัน มึงขึ้นมาไม่ทันหรอก เฮ้ยอันใดมึงขึ้นมาได้เฮ้ยมึงขึ้นมาได้ยังไง ยิงขึ้นเลยไอ้ตัดโดนไปแค่แข้งแมง อี
ไก่เขาจะบ่นต่อไปนะ
อีกตัว
<laughs> ไก่
เฮ้ยเร็วๆรีบไปครับ เชื่อผมเอาผมจะตายก่อนแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
แค่
เยอะไปนะ
ตายตาย ตายตาย
อย่าตายนะอย่าตายอย่าตาย หมอสำคัญที่สุดหมอจะตายก่อนได้ไง
เอาท้ายเล่นไปแล้วเมื่อกี้ เมโทเมโท
เชี่ยหมอสปีดการบู๊สูงมาก
เฮ้ย อันใดเนี่ยยิงกูทำไมเนี่ยมันยิงเยี่ยงไรกัน บอกอย่ายิงไงเอ้ยไอ้พวกลูกหมา
ตั้งป้อมดิพี่
เดี๋ยวเพิ่มกันเพิ่มกัน
ก็เพิ่มให้ผมบ้างอะไรบ้าง
เพิ่มไม่กลัว
มันเจนว่ามีพลังงานบางอย่างค่ะเจนมั่นใจได้เพราะเจนคือสัมผัสกับไข่เอื้อ
มาหลบหลังป้อมปืนหน่อยครับจะได้เป็นพลังลูกหลานโอ้โหป้อมปืนยิง
มันมองปืนยิงมันโอ้ย อันใดกันทำไมไม่โดนเรื่องนี้ มันเอ้ยยิงไม่โดน เป็นอันใดกันก็ปืนเลี้ยว โอ้โหกระสุนมึง ยิงกูจะเกือบตายขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยอย่ายิงคอยอย่ายิงคอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบาเบาเบา
อ๋อมันไม่ยิงค่อยครับผมมันยิงแรงมากครับ เออกูไม่ได้ทิ้งปืน
โอ้ยกูแก้ไม่ได้วะอีดอก
มันไม่ได้ยิงค่อยมันยิงแรงมากครับเมื่อกี้ เออ อะไร
กระสุนหมด
ใครเก่งแก้รหัสมาแก้ให้กูทีกูไม่ไหว
เอาก็พี่เป็นช่างคนเดียวครับไม่รู้เรื่องด้วยครับ
จริงเหรอไอ้เหี้ยช่างแก้ให้
ครับ
ช่างหัวมัน
ไหวเอ้ย
ลู่
เมื่อมาแก้แม่
บึดจำบึดโอ้บึดจำบึด อ้าวเฮ้ยยิงมัน เอ้ย แม่ง
เอ้าไอ้เหี้ยมันตรงเลยนะเว้ยแต่แม่งไม่หยุดให้กู เฮ้ยได้แล้วไอ้ควายกำลังดาวน์โหลด
เดี๋ยวหน่อยนะสหายค่ะ
อย่า ไปอ่ะ
เก็บปืนเก็บปืน
ไม่เป็นไรเออลืมไอ้สัตว์
มา
จบอ่ะ
เฮ้ยไม่มีมานาแล้ว
เย้จบแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจแรกนะครับ Mission Complete นะครับผมครับผมขอต้อนรับรับชมครับผม